เริ่มที่ Thailand Countdown ของไอคอนสยามกันก่อนเป็นไงบ้างกับงานนี้สำหรับ Pit Babe
ก็ต้องขอบคุณทางไอคอนสยามก่อนนะครับที่เป็นเกียรติคือพวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มีส่วนร่วม ได้มาโชว์ในงานงานนี้นะครับแล้วก็
ใช่
อยากให้ทุกคนมาสนุกแล้วก็เคาน์ดาวน์ข้ามปีไป
enjoy ไปด้วยกัน
พร้อมๆกันนะครับ
ครับ ทางพวกเราก็จะแบบตั้งใจซ้อมแล้วก็จะทำโชว์ออกมาให้ดีครับผม
เอาตรงถือว่าเป็นเวทีที่ใหญ่สำหรับพวกเรามากๆ แล้วก็การที่
อืม
Pit Babe เนี่ยได้มาร่วมงานครั้งนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็ บอกเลยว่าเป็นโชว์ใหม่
อืม
แน่ๆ แล้วก็เป็นอะไรที่อลังการกว่าเดิม พวกเราก็จะตั้งใจมากกว่าเดิมแล้ว
อ่า
สุดความสามารถของพวกเราแล้วกัน
เต็มที่ครับเต็มที่
หวังว่าจะมาสนุกด้วยกันเยอะๆครับ
เขาเรียกว่านักแสดงที่เต้นได้
อ้าวผมว่าไงผมว่าไง
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นอยู่แล้วโอ้โหน่าจะเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเรา
ใช
ตอนนี้
่
เป็นแบบ ครั้งแรก เป็นเวทีเขาระดับโลกเขาดาวเขาระดับโลกแล้วเรามายืนกันประมาณ12
แน่นอนแน่นอน
คนนะครับ เราไม่ได้มากันแค่นี้
เออ
ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะสนุกแค่ไหนครับ
ครับ
เมื่อกี้ได้นั่งฟัง line up ของงาน
ครับ
เคาน์ดาวน์ปี
เห็นแล้วครับ
ตื่นเต้นมาก
นี้ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับว่ามันยิ่งใหญ่อะไรขนาดไหนสำหรับ เคาน์ดาวน์ที่ไอคอนสยาม
ก็เอาตรงๆผมก็ได้มาร่วมเขาน์ดาวน์ที่นี่หลายครั้งแล้ว
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่มาเขาน์ดาวน์ที่เนี่ยก็ต้องมาดูพลุ
อืม
แล้วก็เขาก็จัดงานอลังการทุกครั้งนั่นแหละ แล้วก็ครั้งนี้มีพี่ลิซ่ามาด้วย
ใช่
อ่า
ใช่
ยิ่งเลือดเข้าไปอีกยิ่งปังไปอีก
ตื่นเต้นมาก
แล้วพี่นัทเขาก็ตื่นเต้นที่ได้ เหมือนได้ขึ้นด้วยกันแล้วกัน
ห้างแตก
<laughs>
เพราะว่า
แน่
เขาเป็นครั้งแรกเราก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
อ่า
<laughs> ก็ขอแบบ
ครั้งแรก
ครับผม
เราต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรขนาดไหนความพร้อมขนาดไหนครับสำหรับงานนี้
ก็เมื่อวานเลิกตี 1อะ
อ่า
อ่ายังไง
<laughs> ก็
ซ้อมหนักครับ
ตอนนี้พวกเราก็กำลังซ้อมเพื่อ
อืม
งานของพวกเราด้วย Level Up
ครับ ครับ
อีก
ที่กำลังจะ
วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้
ครับผม
ก็เป็นโชว์ใหม่ของพวกเรา แล้วก็เป็นเพลงใหม่ของพวกเรา แล้วก็จะมี MV ด้วยที่จะปล่อยเร็วๆนี้ครับผม
ก่อนเข้ารายละเอียดของ line up ของ Pit Babe กันก็คือเรื่อง line up ของเอาฝากงานนี้ก่อน
จะฝากงานนี้ก็
ฝากงาน
<laughs> โอเคโอเค
ชวนทุกคนมาร่วมงานเขาดาวที่ไอคอนสยาม
ก็พวกเราไม่ใช่แค่4คนนะครับพวกเราทั้ง12คนนะครับ Pit Babe ก็เต็มที่มากๆนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับโชว์ของพวกเรานะครับอยากให้มาร่วมสนุกไปด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้ว
ครับ
ใช่
ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับ Level Up ของ Pit Babe
ก็
กี่เปอร์เซ็นต์ดี
ไม่เก่งเรื่องตัวเลขเลยพี่หนุ่ม <laughs> แต่เราพวกเราก็เต็มที่เราเต็มที่แบบ
<laughs>
นัดยังไง
เราก็ตั้งใจซ้อมกันอย่างเต็มที่คือด้วยความที่พอมันเป็น Level Up แล้วก็เป็นโชว์ใหม่ทุกโชว์อย่างเงี้ยครับเราก็คาดหวังว่าจะให้แฟนๆที่มาดูอะสนุกไปกับพวกเราให้ได้มากที่สุดแล้วก็ได้ซึมซับบรรยากาศการ
อืม
Level Up ของพวกเรา
อ่ะ
อืม
ด้วย
ก็หวังว่าทุกคนที่ได้มาในวันนั้นเนี่ยก็จะได้รับถึงความ level up นะ พวกเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุด แล้วก็เพลงเนี่ยมันก็เป็นเพลงที่เร็วขึ้นแล้วก็ใหม่ขึ้น และทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแบบการเต้นใหม่ choreograph ใหม่มีโซฟี่เข้ามาช่วยทำ choreograph ให้เราระดับโลกเลย
อ่า อืม
แต่พวกเราเนี่ยก็เป็นแบบนักแสดงเต้นได้ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับผม
ได้ครับเต็มที่อยู่ครับ
เต็มที่เต็มที่ค่ะ
ครับผม
ที่จริงแล้วตอนนี้คือเราน่าจะพร้อมกันเกือบ100%แล้วเหรอเนอะสำหรับความพร้อมของ
ก็
คิดว่า
ทุกคน
เอาเป็นว่าพร้อมพร้อมครับพร้อมมากๆแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามเก็บแบบลายเต้นอะไรนิดหน่อยแล้วก็เก็บโชว์
อืม
ที่เป็นโชว์เดี่ยวของบางคนที่มี
อ่า
spoil ไปแล้วอะไรหรือเปล่า
อ่า
This is me อะไรเนี่ย
อ่า
แสดงว่าต้องมีเซอร์ไพรส์ที่ซ่อนมาเยอะแน่นอนสำหรับ
เยอะแต่ว่าบอกไม่ได้พี่หนุ่มเยอะแต่บอกไม่ได้จริง
บอกเลย
แล้วหนูอ่ะหนูมีอะไรของ
หนูมีอะไร
อ่า
หนูก็มีนะพี่ได้ยินมา
มีความรักให้กับแฟนๆทุกคน
เออหัวใจอยู่ข้างไหน
ว้าว
หัวใจอยู่นี่ไงหัวใจให้อยู่กับแฟนๆหมดแล้วตอนเนี้ย
เออ อ่าโอเค
มันจะต้องมี part โชว์รวมแล้วก็ part โชว์เดี่ยว part โชว์คู่อะไรอย่างเงี้ยฮะเราแบ่งกันยังไงฮะเรา ต้องบอกกันยังไง
ก็ตอนนี้นอกจาก จะเป็นคู่ของซีรีส์ด้วยเนี่ยเราจะมีเป็น part ของ unit ที่นำ เด็กๆที่มีความสามารถทางด้านการเต้นหรือว่าการร้องแรปอย่างเงี้ยมารวมกัน
ชอบ
นะฮะ
ก็จะเป็น unit ที่ตั้งขึ้นมาอีก unit หนึ่งครับ ที่จะเปิดตัวในวันนั้นแต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นใครแต่แฟนๆเขาเห็นเดากันอยู่
ๆพอจะเดากัน
ได้ยินเพลงกันไปแล้วบ้าง
ได้
ใช่มี spoil ไปแล้วครับ
แต่ก็มีเพลงใหม่หลายเพลงเหมือนกัน
เพลงใหม่เพลงใหม่เยอะ
เพลงใหม่เพียบ
เพลงใหม่เพียบ
กี่เพลงทั้งหมดเพลงใหม่ที่เราจะได้ฟังกันสำหรับ
อุ๊ย
อ่า
219เพลงค่ะ
<laughs> ก็เยอะอยู่ก็ทำใหม่เยอะคือพี่ชอนเนี่ยเขาโยนโจทย์ไปให้พี่ดอทคนที่ทำเพลงเนี่ย
อืม อ่า
ทีเดียวคือแบบ10กว่าเพลงรวมทุกอย่างเลยนะทั้งซีรีส์ทั้งอะไรด้วย10-20กว่าเพลงอ่ะก็เยอะมากครับ
อ่า อ่า มีเพลงเดี่ยวบ้างไหมฮะ
มีครับมีแน่นอนมีแน่นอนทั้ง
คุณมีเพลงเดี่ยวมาเลยเหรอนัทมีเพลงเดี่ยวไหม
คุณก็พูดไปเถอะเขาเดาได้หมดแล้ว
ไม่มีใครรู้หรอกพี่หนุ่มยังไม่มีใครรู้หรอกพูดไม่ได้เดี๋ยวพูดแล้วไม่เซอร์ไพรส์
เออ เออแต่ต้องหลายคนอาจจะลุ้นเพลงคู่ของนัทกับปิง
ก็
มีไหมมีไหม
มีไหมไหม เออ
ก็
ก็ไม่รู้
อาจจะมีในท่านขุน
อ่า
ต้องรอติดตามดูในท่านขุน
คือ Pit Babe Anniversary เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันของ Pit Babe ในครบรอบ1ปี แฟนๆอาจจะคิดว่ามันเป็นแบบเกี่ยวกับ Pit Babe 100%ที่จริงมันเป็นการกลับมาที่แบบเป็นการต่อยอดของแต่ละคนด้วยอาจจะมีโชว์ต่างๆของซีรีส์เรื่องอื่นที่แฟนๆที่นักแสดงเนี่ยได้ไปแตกแยกทำกัน
อืม
ครับ
หลายคนคาดหวังแล้วถ้าเธอพูดอย่างเงี้ย
อันนี้ถือว่า spoil แล้วกันเพราะมันใกล้ละใกล้
อาจจะได้เห็นโชว์อาจ
ใช่
ถึงวันละ
จะได้เห็นโชว์ของท่านขุนไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นการ level up ก็คือเป็นการต่อยอดของพวกเราทั้ง 12 คนเนาะก็ดูกันไปว่าแต่ละคนจะต่อยอดแล้ว
อ่า
ตอบไม่ตรงคำถามเอาใหม่
ก็จะ level up กันไป แบบไหนอะ พูดได้แค่นี้แหละ
เออ
อ่ะล่าสุดภูกับพาเวลเพิ่งไปขึ้นเวทีมีเนยมา
น้องเนยน้องเนย
เป็นไงบ้างฮะ
น่ารักเขิน
โหน่ารัก
เห็นเมื่อวานบทคิดถึงอยู่นะ
<laughs> น้องเนย
น้องเนยน่ารักก็
เป็นไงบ้างภูลูกเราชื่อเราเนี่ยก็หมีเหมือนกันนะภู
เออ
เรียกได้ว่าหมีภูเจอน้องเนย
เป็นไงวันนั้นสนุกไหม
สนุกน้องเขาน่ารักมากโอ้โหเอาจริงแบบ น่ารักทุกตรงอ่ะแบบ
น่ารักพี่ตอง
ทุกท่าที่เขาทำอ่ะมันมี่แบบ
ใช meaning
เออ
ที่แบบน่ารักน่ารัก คือวันนั้นเป็นเหมือนเป็นโชว์แรกที่พวกเราได้ไปถือว่าร่วมงานกับศิลปินสาวสวยอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็
อายุน้อยด้วยนะ
อายุน้อย <laughs> อายุน้อยที่ดังมากด้วย
เต้นเก่งด้วย
ใช่
บอกเลยว่าคอนเทนต์นี่เขาดูทีเดียวได้หมดเลย
คือ ใช่วันนั้นเรา เอาคอนเทนต์ไปให้เขาว่าเราขอทำคอนเทนต์ หน่อยได้ไหมครับแล้วเราก็ไปโชว์ให้เขาดูแล้วน้องเขาแกะ
แป๊บเดียว
เขาดูครั้งเดียวเขาขอดูครั้งเดียวแล้วเขาแกะเลยทีดีทาดานี่คือเต้นได้เลยแต่น้องเต้นแบบเมราด้วยนะแบบมุมแบบ
อืม
TikTok ด้วย
เออ
สุดยอดจริงๆสนุกครับสนุก
ได้เรื่องนั้นได้ฮิวใจไหมคะพอได้เจอน้องแล้ว
แน่นอนแน่นอน วันนั้นก็สนุกได้ฮิวใจเหมือนได้ไปเจอ main ตัวเองแหละแล้วก็คือเราเคยไปดูเขา
เออ
แล้วแบบได้มาร่วมงานด้วยกันมันก็ถือว่าเป็นอีก milestone หนึ่งของชีวิตผมแล้วกันสนุกมาก
เออ คุยกับน้องได้ใช่ไหมครับ
คุยได้
เออน้องว่าไง
ที่จริงถ่าย
น้องรู้จักพี่เบฟนะ
น้องรู้จักวันนั้นอ่ะ
เออ
เอาเลยเหรอ
เออ
<laughs> ไม่ตอนซ้อมอ่ะคือผมเข้าไปแล้วน้องเขาทำท่าแบบนี้ทำอย่างนี้แล้วเขาทำแง่นแง่นแง่น
อ๋อขี่มอไซค์โรเซ่โรเซ่
เขาบอกว่ารู้แล้ว ผมถามว่าขี่มอไซค์เหรอเขาบอกใช่แล้วเขาผมถามว่ารู้จักโรเซ่ไหมเขาบอกแล้วเขาถามว่าไปขี่ด้วยกันไหมเขาบอกงุ้นอย่างงี้ <laughs> น่ารักน่ารัก
จริงไหมคะหลายๆคนพอร่วมงานกับน้องมีเนยก็จะกลายเป็นสามขวบเหมือนกัน
อืม
จะมีความ
ใช่ครับ
เออ
<laughs> อะไรพี่นัท
อะไร
แรงนะเราอ่ะ ผู้จัดการ
นัดเริ่มเจ็บคอแล้ว
อีกข้อ นั่นแหละสนุกสนุก
อย่างนัดกับปิงอยาก
อ่า
อ่า
นี่ซีรีส์คุณจะมาแล้ว
ไปเจอน้องบ้างไหม
เออ
อยาก
เร็วๆนี้
นะครับเป็นจะไปบ้างไหมเออ
ครับ มีโอกาสก็อยากไปเจอครับ
แต่ก็คือก็ติดตามผลงานน้องเหมือนกันใช่ไหม
ครับติดตาม น่ารักไม่มีรู้เพลงล่าสุดนี่เดี๋ยวรอดูใน TikTok Pavel
หิวใจหิวใจถ่ายไปแล้วอย่ารอลงเลย
รอดูใน TikTok Pavel ได้เลยครับ
ใน part ของซีรีส์คู่เราบ้างครับ
เออ เป็นไงบ้าง
หลายๆคนรอดู
ครับก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดกล้องเต็มที่แล้วครับเร็วๆนี้แล้ว
ใกล้แบบจริงๆด้วยนะ
ใกล้มากๆใกล้
ใช่
<laughs>
มาก
ใกล้แบบจริงๆ
เตรียมพร้อมอะไรยังไง
เพราะ
ใกล้
กันบ้าง
ที่ผ่านมาเหมือนกับแบบอาจจะต้องแบบทุ่มเทเวลากับ
แบบไม่เม็ด
กำลังในทางด้านของ Level Up
อ่ะ
แต่พอ Level Up เสร็จปุ๊บก็จะเตรียมตัวเปิดกล้อง
ๆลุยกันต่อเลยทันที
ใช่
ต้องฟิตร่างกายอะไรยังไงบ้างคะ
โอ้โหคนนี้เขาแบบ
ตลอดครับ
เอ๊ะตัวใหญ่ขึ้นมาก
โอ้โห ก็ฟิตร่างกายอยู่ตลอดเพื่อให้แบบว่าร่างกายพร้อมกับหลายๆอย่างอากาศร้อนสภาพอารมณ์
อืม
ครับหลายๆอย่าง
สภาพอารมณ์แปลกๆปะ
สภาพอารมณ์ เข้าใจอากาศร้อน
ในการแสดงทางการแสดง
ในการแสดง
อ๋อการ
ทางการ
เมื่อกี้
บางทีมันก็
แสดง
แสดง
มีอารมณ์หลายๆอารมณ์เข้ามาเราก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้อยู่
แต่เป็นก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะ
ขอบคุณครับ
ความพร้อมมันน่าจะเกือบ 100%เลยนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นัดอยู่ให้ เราเป็นไงบ้างเห็นเขาแล้ว
ก็จริงๆก็ดีใจที่แบบว่าเออเขาตั้งใจอะไรเงี้ยแล้วก็ภูมิใจครับที่แบบว่า คือเหมือนพอเราทำงานตรงนี้ด้วยกันเนาะเราเหมือนเป็น partner กันอะเราก็ดีใจที่แบบ
อืม
คนที่อยู่ข้างๆเราเป็น partner กับเราแบบพร้อมที่จะแบบสู้ไปกับเรา
อย่างนั้นเองก็เดี๋ยวต้องมีภารกิจคือต้องเดินบนส้นสูง
ทั้งเรื่องไหมทั้งเรื่องไหม
ไม่ทั้งเรื่องไม่ทั้งเรื่องก็เป็นก็
เอาไม่ทั้งเรื่องไม่ทั้งเรื่อง
เป็นบาง part ครับเป็นบาง part กับส้นสูงแล้วก็มีฝึก หลักๆก็คือจะมีให้เทรนเนอร์มาแล้วก็ train ออกกำลังกายบนรองเท้าส้นสูงแทนที่จะเป็นแบบผ้าใบ
จริง
ยากไหมพอต้องไปใช้ชีวิตกับรองเท้าส้นสูง
ยากนะคือ ครั้งแรกที่ใส่ยังจำได้เลยว่าแบบเขาไม่น่าคิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมาสิ่งนี้แบบถูกคิดค้นมาทำไมกันหรอแบบมันเดินมันทรมานมากจริงๆแต่ว่าพอไปเรื่อยๆแล้วมันก็เริ่มชินพอเริ่มชินมันก็ได้ซึมซับ ความสวยงามแล้วแบบมันก็มันมีจริตอะไรบางอย่างที่แบบว่าถ้าไม่ใส่ก็อาจจะยากนิดนึง
ต้องไปรอดูว่าจะมีการผาดโผนบนรองเท้าส้นสูงหรือไม่ แล้ว part ของ
ถึงสาราตายของเราเอ้ย
ซีรีส์สิงสารา
ซึ่งสั
เรา
หรือ Pit Babe สองมาก่อน
เราก็ใส่ส้นสูงอยู่นะตอนเนี้ย
เราจะส่ง
แต่ Pit Babe สองมาก่อนใช่ไหม
<laughs> ส้นสูงอยู่
อะไรนะครับ
Pit Babe สองมาก่อนถึงสาราตายใช่ไหม
Pit Babe 2ก่อนครับ
เล็บสองครับ
ตอนนี้ก็กลับมา Pit Babe 2ก่อน เดี๋ยวทุกคนก็เริ่ม อย่
บทมาแล้ว
เนี่ย
างสองคนนี้เขาจะควบคู่ไปเลย
สองคนนี้น่าจะหนักนะ
ก็จะ
ควบ
ก็ช่วงนี้นิดนึง
ยากหน่อยก็สู้ๆนะครับ
เออยากหน่อยมันจะต้องเปลี่ยน
ขอบคุณครับ
challenge ตัวเองเรื่อง
ต้อง challenge ตัวเองว่า
character ตัวละคร
ฉันคือใครและใครคือฉันในวันนี้งงไปหมดแล้ว
คือฉัน
น่าจะยาก
นั่นแหละเดี๋ยวก็จะเปิดกล้อง Pit Babe เหมือนกันเร็วๆนี้ครับ